ครับนี่ก็เป็น สาม อย่างที่พวกเราได้ทำกันมา ก็ขอเชิญเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาลองทำกันดู ก็เป็นวิธีของพวกเราสร้างความสนุกสนานด้วยกันครับ
สวัสดีครับ บ้านเราก็มีโซเชียลมีเดียมากมายให้ได้เลือกใช้กัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube แน่นอนว่าก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียให้เราไม่น้อยเลยครับ เพื่อนๆ พี่ๆ กำลังพบกับคอมเมนต์ลบๆ หรือทำให้เราจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าครับ เราทุกคนก็มาสามารถเริ่มทำให้สังคมใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์กันดีกว่าครับ โดยเริ่มต้นจากที่เราส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อใช้เวลาสักระยะหนึ่งเชื่อเถอะครับ มันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน และเราต้องรู้ว่าเจตนาของผู้ส่งสารเขาต้องการอะไร เช่น ต้องการให้ความรู้ ต้องการโฆษณาขายสินค้า ต้องการทำร้ายผู้อื่น มองเห็นหลายๆมุมมองในทุกๆด้านทุกๆมิตินะครับ เคารพสิทธิความแตกต่างของผู้คนและมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เราล้วนแตกต่างกัน เราพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ หาข้อข้อดีจุดแข็งของแต่ละคนแล้วนำมาพัฒนาร่วมกันนะครับ บ๊ายบายครับผม